เมย์มีคำศัพท์ 10 คำนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะออกเสียงผิด มาดูนะว่าคุณออกเสียงถูกต้องไหม สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะคอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100%ในคลิปนี้นะ เมย์จะมาพูดถึง 10 คำที่นักเรียนส่วนใหญ่ออกเสียงผิดนะคะ การออกเสียงเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน คือการที่เราไม่ได้โตที่ต่างประเทศ ไม่มีใครคิดว่าคาดหวังว่าคุณจะต้องออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่พยายามให้ออกเสียงใกล้เคียงเนี่ยประมาณ 60-70%เนี่ยก็ถือว่าหรูแล้ว ข้อดีของการที่เราออกเสียงใกล้เคียงกับเขาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เราฟังเขาพูด เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อโอเค เขาพูดถึงคำนี้ เราก็จะรู้ความหมายใช่ไหมหรือเวลาที่เราพูดออกไปเนี่ยเขาก็คนที่ฟังอ่ะเจ้าของภาษาเขาก็จะเข้าใจว่าเรากำลังสื่อถึงอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการออกเสียงเนี่ยเมย์มักจะไม่แก้นักเรียนของเมย์ถ้ามันไม่แย่จริงๆนะคะ เมย์จึงรวบรวมมานะ10คำที่แบบโอ้โหต้องแก้บ่อยมากนะ เพราะว่าถ้าออกเสียงแบบอีกแบบนึงอ่ะคนต่างชาติหรือแม้ว่าคนที่แบบพยายามพูดภาษาอังกฤษด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจอย่างแน่นอน และลองดูนะคะว่าคุณออกเสียงยังไงและมาฝึกในส่วนนี้นะ มาดูกันเลยค่ะคำแรก comfortable นักเรียนส่วนใหญ่จะออกเสียง comfortable นะคะ คล้ายๆ comfort น้ำยา comfort อะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องออกเสียง comfortable comfortable คำที่สองนะคะก็คือผัก นักเรียนส่วนใหญ่จะออกเสียง vegetable นะคะ แต่จริงๆอ่ะออกเสียงว่า vegetable อีกครั้งนะคะ ออกเสียงตามเมนะ vegetable โอเค ดีมากค่ะ คำที่ 3 ก็คือวันพุธนะคะ การออกเสียงผิดคือ Wednesday Wednesday อันนี้ผิด ที่จริงต้องออกเสียง Wednesday อีกรอบนะคะ Wednesday โอเค มาดูสองคำนี้นะคะ ที่นักเรียนส่วนใหญ่มักจะออกเสียงผิด คำแรกคือของหวาน dessert dessert แล้วก็อีกอันก็คือเป็นทะเลทราย desert desert คำที่ 5 นะคะ การออกเสียงแบบไทยคือช็อกโกแลต แต่ภาษาอังกฤษคนต่างชาติเขาออกเสียง chocolate อีกครั้งนะคะ chocolate คำที่ 6 นะคะ ผลไม้ ออกเสียงผิดคือ fruit ที่จริงต้องออกเสียง fruit fruit และเป็น t นะ ไม่ใช่ fruit ไม่ใช่ต่อเต่านะคะ ต้องเป็นทอทหารเท่านั้น คำที่ 7 ก็คือกุมภาพันธ์นะคะ ออกเสียงผิดคือ February February คำนี้ถือว่าออกเสียงค่อนข้างยากนะคะ ออกเสียงตามเมนะ February February คำต่อมาธุรกิจออกเสียงผิดคือ business ออกเสียงถูกต้องคือ business อีกครั้งนะคะ business สังเกตนะ u กลายเป็น is is นะคะ ต่อมาใบเสร็จคือออกเสียงผิด receipt receipt นั่นคือการออกเสียงผิดเพราะว่ามันลงด้วย p ที่จริงแล้วต้องออกเสียง receipt receipt p หายไปเลย และคำสุดท้ายนะคะคำนี้คือออกมาในแบบรายการตลกเยอะมากเลย นั่นก็คือเกาะนะ การออกเสียงผิดเนี่ยก็คือจะเป็น Iceland หรือว่า Island นะคะคำถูกต้องก็คือ island island เนี่ยเห็นไหมคุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วแต่เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าแบบคำเนี้ยให้อ่านตามที่เขาสะกดว่าออกเสียงยังไง เพราะว่าขนาดเช่น island มันมี s อะมันมี s ทำไมนะคะ เมย์บอกเลยว่าการที่คุณอยากที่จะออกเสียงได้ถูกต้องเนี่ยจะสามารถดูจากคำศัพท์เนี่ยดูแค่นี้เลยอะมันไม่ได้ค่ะ เราจะต้องฝึกแบบเด็กเจ้าของภาษาเนี่ยเด็กฝรั่งอ่ะเขาฝึกกันอ่ะเขาฝึกยังไงเขาไม่ได้มานั่งท่องตัวอะไรอย่างนั้นกันการออกเสียงกันใช่ไหมแต่เขาเรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่ของเขา เขาเรียนรู้จากการฟังเจ้าของภาษา ดังนั้นเนี่ยเมย์อยากจะให้คุณฝึกในการฟังในส่วนตรงเนี้ยและออกเสียงตามด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณรู้ว่าโอเคคำนี้ออกเสียงแบบนี้นะ แล้วก็มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าอ๋อถ้าเกิดได้ยินแบบนี้เขาพูดถึงนี้ แล้วเวลาที่คุณจะสื่อสารกับเขาเนี่ยคุณก็ออกเสียงให้คล้ายกับเขานะคะ อย่างคำว่าช็อกโกแลต ถ้าเราไปคุยกับคนไทยแล้วก็พูดได้ช็อกโกแลตนี่นช็อกโกแลตไอติม แต่ถ้าเกิดจะพูดกับคนต่างชาติ เราก็จะต้องออกเสียงให้เหมือนเขานะคะ อย่าคิดว่าโอ๊ยคุณเมย์มันดูกระแดะมันดูอะไรหรือเปล่า คืออยากให้เขาเข้าใจไหมล่ะ ถ้าอยากให้เขาเข้าใจเนี่ยก็ต้องออกเสียงให้เหมือนเขานะคะ แทนที่จะพูดช็อกโกแลตก็พูด chocolate I'll have chocolate ice cream เนี่ยใช่ไหมคะเขาก็ฟังแล้วเขาก็แบบอ๋อเข้าใจไม่ใช่I like chocolate ice cream ไม่ใช่ค่ะ จะพูดกับใครก็ให้เป็นแบบนั้น ถ้าพูดกับคนไทยก็เป็นโอเค ฉันจะไปกินไอติมช็อกโกแลต อันนี้เราเข้าใจกัน ให้ลองคิดดูนะ เหมือนกับเจ้าของภาษาเนี่ย เวลาที่เขาจะมาพูดภาษาไทย เขาก็ต้องพยายามแบบพูดเสียงระดับให้เราเข้าใจใช่ไหมถ้าอย่างเช่นคำว่าสวยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพยายามพูดให้ได้คำว่าสวย ไม่ใช่ถ้าเสียงมันสูงไม่พอมันก็กลายแปลว่าสวย มันความหมายก็แตกต่างกันเลย ใช่ไหมภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ เมย์จึงอยากฝากตรงนี้ไว้ ถ้าคุยกับเจ้าของภาษาพยายามสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษออกเสียงให้เหมือนเขาเถอะ ไม่ต้องมาอาย ไม่ต้องมาเขิน ไม่ต้องมากลัวว่าถูกว่าประกระแดะหรืออะไรแบบนี้ นั่นคือการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง ดังนั้นนะคะ เมย์ฝาก 10 คำนี้ไว้นะ และเมย์อยากให้คุณกด subscribe นะคะ เพื่อรับ คลิปใหม่ๆนะคะในการที่จะช่วยคุณพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการทำงานจริงๆนะหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเมย์เปิดคลาสสอน ielts speaking free ค่ะ ในคลาสนี้เมย์จะมาสอนแนวทางในการที่จะทำคะแนนในส่วนตรงเนี้ยซึ่งเป็นทักษะที่นักเรียนส่วนใหญ่ค่อนข้างกังวล แต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นทักษะที่ง่ายที่สุดเลยในการสอบ ielts นะคะคลาสฟรีแบบนี้นะเต็มเร็วมากค่ะ ดังนั้นเมย์อยากให้คุณคลิกนะไปดูรอบที่ยังว่างอยู่ไปจองสิทธิ์แล้วมาเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ